รถก็ไม่ล้างอะไรเนี่ย
ไม่ล้าง รถล้างมาแล้วเนี่ยแค่มาสนามแค่มาเมื่อกี้นะ
โอ้โหมันดำอะไรขนาดนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คันนี้มาจากฉะเชิงเทราหรือเปล่าครับ
เอางี้ดีกว่าช่วงที่รอนะครับมารับการสมัครกันก่อนเลยดีกว่าครับช่วงที่รอ ตากล้องนะครับ พัด มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมน้ำหอมมึงอ่ะ เอาตรงๆน้ำหอมมึงอ่ะ มะพร้าวน้ำหอม ลงทะเบียนลงทะเบียนลงทะเบียนเขามาลงทะเบียนก่อนขึ้นมา
เมื่อคืนเขาควบเยอะควบงานเยอะ
เหนื่อย
แต่ไม่รู้นะ
เห็นแล้วเหนื่อยแทนนะ
ไม่รู้ว่าเหนื่อยอะไรนะ ไม่แน่ยังไม่แน่ใจเพราะดูมันเพลียผิดปกติ
เพราะเรารีบให้มันไวใจอย่างนี้ต้อง
แต่รู้ว่าอย่างหนึ่งว่าถ้าใครอยู่นอกกลุ่มเนี่ยโดนเผา ฉะนั้นต้องเอาตัวมาอยู่ในกวนนะจะได้ไม่โดนเผา
โอ้20 วิ ทีน่า3 รอบ
ได้20
ได้20.004ใช่ไหมแล้วก็
จุด432เลย
รบกวนไปรวมตรงนู้นหน่อยเพราะเดี๋ยวจะถ่ายทำรายการทีวีกัน
นะครับใจร่มๆเดี๋ยวเราถ่าย
ผมว่าถ้าขับสบายๆแบบไม่เกรงนะโอเค
ก็เมื่อกี้ผมติดกล่องหมดเลยไง
นะมันผมว่ามันเริ่มอาการเริ่มผ่อนคลายด้วยไง
แต่ถ้าเปิดกล่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
ออกตัวก็ฟรีมั่งอะไรมั่ง
อาจจะ control ยาก
control ยาก
เดี๋ยวเราจะรายการของ True กันนะครับ True Vision นะฮะอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่เรา
ก็ไม่ได้
เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับเดี๋ยวเราอัดรายการเสร็จเขาจะแจกคนละพันคนละพันนะครับสปอนเซอร์
ไว้ก่อนครับ
นี่
สักครู่หนึ่งเราจะพบกับ True Vision 72 นะครับรายการ Race Show
วันศุกร์
ทุกวันศุกร์1 ทุ่มนะครับ
1 ทุ่ม
ทาง True Vision 72
อ๋อทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครึ่งครับติดตามชมนะครับเพื่อนๆขับของเรานะครับ
ถ้าเมียหลวงไม่มีทูก็ต้องไปดูบ้านเมียน้อย
ถูกต้องครับ
ครับผมไหนใครมีบ้านเมียน้อยเดี๋ยวอัดหน้าไว้ก่อน
อ๋อน้องเขาบอกว่าบ้านใครไม่มีทูรีบหาเมียน้อยเลยนะคะเผื่อบ้านเมียน้อยจะมีทูจะได้มีทู7ทู72ได้
แล้วคลิปนี้จะมีอัพขึ้น YouTube ไหมครับ
ขึ้นแน่นอนครับคลิปสองคลิปมันเลยอัพให้
ทู72นี่โปรโมชั่นไหนครับ
เรทธรรมดาเลยครับ เรทธรรมดา
ครับ นั่นแสดงผมก็มีเนี่ยไม่เคยเปิดดู
ไม่มันเขาเพิ่งเปลี่ยนรายการเมื่อปีใหม่พี่ต้องไป reset ช่องใหม่ทีถ้าไปเลือกช่อง
เขาก็วนไม่ใช่เหรอ ออกอากาศไปแล้วเขาก็วนไม่ใช่เหรอวนออกมาอีก
ครับ
วน
อ๋อ rerun
ครับ
มาตรงนี้เลยก็ได้
ประกาศเรียกหน่อย
รวมบนครับ
ออกทีวีเท่านั้นแหละ
โอ้โห
เขาบอยควบเต็มยศเลย
นะคะช่วยมารวมตัวกัน
เมื่อกี้ยังหมดแรงเลยครับพอรู้ว่าจะออก on air นี่เตรียมมาเลย
รู้สึกว่าไม่เราเตรียมมางานนี้โดยเฉพาะอยู่
ขอภาพนิ่งหน่อยขอภาพนิ่งแต่พี่ชายผม
สองคนใช่ไหม
มาแล้วภาพนิ่งมา
ภาพนิ่งอ่ะใครเขาได้
กล้องใหญ่กล้องใหญ่เลย
ไม่หายใจ
มันหยดแล้วครับ
ปุ๊บถ่ายไม่ได้มันไม่นิ่ง
ขาดตาคนนึงได้ไงอ่ะ
หนึ่งเชิญเลยครับเชิญตรงนี้หนึ่งสองจริงๆช่างกล้องเขาต้องอยู่ในร่มนะ
พี่ชาย
แดดร้อนเนี่ย
คนนี้พี่ชาย
เชิญเลยครับ
แดดร้อนแล้วครับ
พร้อมหนึ่งสองพร้อมหนึ่งสอง
ไม่ต้องเฮค่ะ
นับสามไม่เป็น
โอเคครับ
โอเคครับรวมตัว
เข้ามาหมดเลยครับ
BT-50 รวมตัวนะครับผม
เดี๋ยวพี่
มายืนเลยเยอะ
อันนี้ก็เป็นพี่ๆจากทีมงานกองบรรณาธิการนะครับ สื่อรถยนต์ drag racing
เข้ามาเลยครับ
อ๋อยืนเรียงแนวนี้เลยใช่ไหมพี่
ยืนกับคน
โอเค
อ๋ออยู่โน่นเหรอ
พี่ชายตามพี่ชาย
ตามต้องตามไปดูพี่ชายนะ
สุดหล่อ
ค่อนข้างแย่
เวลา on air นี่เขาจะเขินนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องถ่ายกันขำๆนี่เขาจะไม่เขินกันนะครับ อันนี้โจทย์เราอันนี้โจทย์เรา
เดี๋ยวเจอกัน
ถ่ายกล้องหลักแล้วเดี๋ยวถ่ายเก็บตกด้วยนะครับ มี insert ตามด้วย
แยกโต้ขึ้นข้างบนนะครับแยกโต้ขึ้นข้างบน
อันนี้สิแน่จริงมาช้าดีกว่าไม่มาครับ
BT-50 นะครับเตรียมพร้อม
สรุปลงไหม ลงไม่ลงตอบมาคำเดียวลงไม่ลง
ไม่ลงครับ
ไม่ลงมันสองคำเอาคำเดียวครับ
ไม่
โอเค กลับบ้านได้
พี่พันครับรุ่นไหนก่อนครับพี่พัน
นี่สรุปลงไหมครับคนนี้ ไม่ลงใช่ไหม ตอบมาคำเดียวลงไม่ลง
ไม่รู้ว่าพี่เป็นคนลงพี่เป็นคนผมไม่แน่ใจ
อ๋อต้องถามผู้จัดการใช่ไหมเดี๋ยวไปสอบถามผู้จัดการกันครับว่า ค่ายหมูบินค่ายหมูบ้าจะลงไหม นะฮะ อันนี้คือรหัสลับของความแรงนะครับ
รหัสลับนะครับ
ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่แรงใช่ไหมครับ
ไม่แรงครับ
เอาไว้ทำอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้ขัดตัวเองครับน็อตจะหลุดแล้วครับ
อ๋อตัวเองน็อตจะหลุดใช่ไหมครับเดี๋ยวไปเพิ่มพลังได้ที่ บูธน้ำและเครื่องดื่มนะครับ ลงไหมครับคันนี้ลงไหม
ไม่ลงครับวันนี้ขอรถไม่แรงครับ
ตอบมาคำเดียวลงไม่ลงครับ
ไม่ลงครับ
ไม่ลงมาสองคำครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวงวดหน้ามาเจอกันอีกนะครับ
ได้ครับผม
นี่คันนี้ก็ตัวแรงเหมือนกัน ค่ายหมูบินนะครับ แรงขนาดไหนดูกันนะครับว่า จากนนทบุรีนะครับขับมาจนถึงพระราม 2นะครับ เขาสามารถบริโภคน้ำมันได้ขนาดนี้นะครับ อย่างนี้ต้องประจานครับนี่ครับต้องประจาน นะฮะ จะบอกว่าล้างหลงก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ล้างหลงนะ
โอ้กินจริงๆเลยกดอย่างเงี้ย
สรุปนพจน์ลงตัวไหนบ้างครับ
อะไรครับ
นพจน์ลงตัวไหนบ้าง
ก็22 วิ 20 วิ 18 วิ ถ้ามี 19 ก็ลง ถ้ามี 23 ก็ลงอีก
นะ
แล้วก็ turbo standard ความมันครับ
open ไม่ลงเหรอครับ
open รู้สึกเขาจะยกเลิกนะครับเพราะรถทำรถเปลี่ยนโบกลับหมดเลย
อ๋อแสดงว่าเขาถอดใจกัน
แต่รถเทอร์โบเดิมหมดเลย
ก็ถือว่าให้การตอบรับดี
ดีมาก
นะครับวันนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าดีกว่าขับอื่นด้วยซ้ำหมายความว่าขับอื่นคนรถมาน้อยกว่านี้ นี่มาเกินเยอะแล้ว
น้าหน่อง
ได้20
น้าหน่องเข้าวินแล้วครับพี่หน่องเข้าวินแล้ว
อ้าวเริ่มมีทยอยกลับกันบ้างนะครับ เริ่มมีทยอยกลับกันบ้างแล้วสิครับเนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะกลับ นะแต่ผมเห็นนะนโลไปแล้วเห็นหลังไวๆเอาเลย เห็นหลังไวๆผมว่าใช่นะนโลนะ
ออกทีวีอย่างเดียวเลยใช่ไหม
มาออกทีวีภารกิจเสร็จสิ้น ครับ
ยังไงเอาไงเนี่ยลงนี่ฮะไปสมัครดิ
ไม่พูดถึงว่า
แล้วเมื่อกี้ขึ้นไปก็ไม่สมัคร
ได้เลย
แล้วว่าไงแล้วมีรุ่นไหนมั่งก็ไม่รู้ มี open กับโบเดิมอ่ะเท่านั้นแหละที่เราจะลงอ่ะ
แล้วก็เอาโบเดิมไปสู้ open เลย
จะบ้าเหรอดูเวลาดิ